เปิดเรตติ้งละคร ประจำวันอังคารที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละครเรื่องไหนได้เท่าไหร่กันบ้างมาดูกันเลยค่ะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ละครรีรัน รีรันช่วงเช้า กุหลาบร้ายของนายตะวัน หนึ่งจุดห้า รีรันบ่าย เจ้าสาวจำยอม ได้เรตติ้ง สองจุดสาม ละครเย็น สัมปทานหัวใจรีรัน ได้ไป สามจุดหก ปิดท้ายช่องเจ็ด ละครหลังข่าว คทาสิงห์ ได้เรตติ้ง สามจุดเก้า ช่องสาม ละครรีรันเช้า เวียงร้อยดาว ได้เรตติ้ง ช่วงแรก หนึ่งจุดหนึ่ง และช่วงที่สอง หนึ่งจุดหก ละครรีรันบ่าย นางทาส เรตติ้ง หนึ่งจุดศูนย์ ละครรีรันช่วงเย็น ปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้า ได้เรตติ้ง หนึ่งจุดเจ็ด ละครเย็น ปาฏิหาริย์รักแม่โพสพ ได้เรตติ้ง สามจุดสอง ละครหลังข่าว พราวมุก สองจุดสี่ ช่องวันสามสิบเอ็ด ละครรีรันช่วงเช้า มารยาริษยา ได้เรตติ้งไป ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดห้า ละครรีรันช่วงบ่าย เพลงรักเจ้าพระยา ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม และ ศูนย์จุดสี่ ละครเย็น ผู้ใหญ่สันกำนันศรี เรตติ้ง สี่จุดสาม และละครหลังข่าว พายุทราย เรตติ้ง สามจุดเก้า ช่องแปด เรือนร่มงิ้ว ได้เรตติ้ง ช่วงแรก หนึ่งจุดห้า และช่วงที่สอง ได้ไป หนึ่งจุดเจ็ด ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เธอเขาเงาแค้น ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ขอบคุณข้อมูลเรตติ้งจาก ทวิตเตอร์ หนูมายาดราม่าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ